ในแต่ละวัน เจ้าหน้าที่อบตทั่วประเทศทำงานหนักเพื่อประชาชน คำถามมากมาย เอกสารมากมาย และผู้คนที่หลากหลายความต้องการ ยินดีต้อนรับครับ กรุณาเสียบบัตรประชาชน แล้วเลือกหัวข้อที่ต้องการ ตอนนี้เรามีผู้ช่วยใหม่ ที่ไม่เคยหลับ ไม่เคยลางาน แต่พร้อมช่วยเสมอ สิบ ประเทศที่การใช้งาน AI Kiosk ที่น่าสนใจ เอสโตเนีย ญี่ปุ่น สิงคโปร์ สวีเดน เกาหลีใต้ เยอรมนี ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แคนาดา นอร์เวย์ เมื่อภาระบางอย่างถูกแบ่งเบา อบตก็มีพลังไปทำสิ่งที่สำคัญกว่า เพราะเรารู้ว่าการดูแลประชาชนต้องใช้ทั้งหัวใจและเทคโนโลยีที่ดี ตู้ AI ประชาสัมพันธ์ ผู้ช่วยที่อบตวางใจ ประชาชนเชื่อมั่น เพื่อนร่วมงานเงียบๆ ที่ช่วยให้บริการท้องถิ่นก้าวไกลกว่าที่เคย เริ่มต้นติดตั้งระบบได้แล้ววันนี้ พร้อมบริการหลังการขายครบวงจร